สินค้าของครู ไม่ได้มีเยอะเลยทุกคนแล้วไม่เคยบังคับให้ใครซื้อเลย ทุกคนดูนะคะหลายคนอาจจะพูดว่ามีสบู่มันจะขายได้เหรอ เพราะใครๆก็ขายสบู่ ทุกคนคะ สบู่ก้อนนี้ขายไปแล้วเป็นล้านกล่องค่ะ สบู่ก้อนนี้ขายไปแล้วเป็นล้านชิ้นค่ะ สบู่ก้อนใหญ่ก้อนนี้ขายไปแล้วเป็นหลายแสนกล่องค่ะหลายแสนก้อนค่ะ เราเพิ่งคลอดมันมาในระยะเวลาไม่กี่ปีนี้เองไม่นานนี้เอง อันนี้คลอดตั้งแต่แรกค่ะขายเป็นล้านชิ้น แล้วก็หมดรุ่นสุดท้ายนี้ไม่มีผลิตแล้วนะคะเพราะฐานผลิตไปจีนเรียบร้อยแล้วนะคะ คนที่ผลิตสครับถั่วดาวอินคาไปตั้งรากฐานอยู่ที่จีนเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่มีสครับถั่วนะคะ นี่คือสิ่งที่ครูกำลังจะบอกคุณว่า ทำไมสินค้าเราอ่ะถึงขายดีทุกชิ้น เพราะ คนที่ซื้อสินค้าจะตอบโจทย์ชีวิตตัวเองเท่านั้น ถ้าวันนี้ คุณไม่มีปัญหาสายตาคุณไม่มีปัญหารูต่างๆรูจมูกรูคอหรือว่าไม่มีปัญหาหน้าคุณจะซื้อสเปรย์ครูไปทำไม คุณไม่อินไม่ฟินคุณไม่เคยเลือดไหลแล้วฉีดแล้วเลือดหยุดคุณไม่อินไม่ฟินคุณก็ไม่ซื้อถูกต้องไหม พอคุณไม่ซื้อคุณก็ไม่ขายเพราะคุณไม่อินไม่ฟินก็ถูกต้องแล้วไง เฮ้ยแบรนด์นพเก้ามีแชมพูที่ยิ่งใช้ผมยาวไวมากผมร่วงน้อยลงปัญหาเส้นผมหายไป เขาฟินเขาจึงเปิดไปขาย สบู่เราไม่แข่งกับใครค่ะทุกคนครูไม่เคยแข่งกับใครทำไมครูขายเป็นล้านล้านชิ้นสบู่เริ่มมาจากปัญหาที่ว่าเราเริ่มแต่งหน้าเราเริ่มแต่งหน้าแล้วเราอะต้องใช้ cleansing พอเราใช้ cleansing ปุ๊บทุกคนรูมันใหญ่ พอรูมันใหญ่ มันเป็นสิวง่าย มันเป็นแบบนั้นเลย มันทำให้ชีวิตไม่ได้ง่ายเลย แต่พอครูมีก้อนนี้ทุกคนเชื่อไหม คุณลองล้างหน้าแต่งหน้าจัดๆเลย ทาปากจัดๆแต่งหน้าจัดๆเอาสบู่ครูไปล้างหน้า ยิ่งล้างรูขุมขนยิ่งไม่เห็นฝ้าเริ่มจาง ทุกคนลองเอาสำลีชุบคลีนซิ่งไปเช็ดออก คุณจะไม่เห็นร่องรอยของเครื่องสำอางเลย นี่คือสิ่งที่มันตอบโจทย์คนบางคนเท่านั้น คนไม่ชอบแต่งหน้า ก็ไม่ชอบใช้คนไม่ชอบแล้วสบู่ครูล้างหน้าไม่เอียด ยิ่งล้างหน้ายิ่งนุ่มยิ่งเด็กยิ่งเหมือนตูดเด็ก ใช้สบู่ตัวนี้ล้างหน้าหน้าคุณจะยิ่งเหมือนตูดเด็ก เห็นไหมใครที่ชอบสินค้าสุขภาพเขาก็ต้องลองแต่ใครไม่ชอบก็บายจบเลยถูกต้องไหมคะ ครูมองเห็นภาพว่าสินค้าของครูจะต้องเป็นตัวเลือกให้คนทุกชนชั้น ให้คนที่มีปัญหาสุขภาพคุณลองถามใจคุณเองตัวคุณเองมีสุขภาพมีสุขภาพที่ดีทุกด้านหรือยังผมคุณดีหรือยังหน้าคุณดีหรือยังฟันคุณเนี่ยยังจะต้องไปขูดหินปูนอยู่ไหมคุณยังมีอาการแบบว่าฟันเน่าฟันเหม็นเอ่อกลิ่นปากแรงอยู่ไหม คุณมีปัญหาสิวฝ้ากระหน้าหมองคล้ำอยู่ไหมคุณยังมีปัญหาเส้นผมอยู่ไหมคุณยังมีปัญหาผิวเป็นกากเป็นเกลื้อนเป็นนู่นเป็นนี่อยู่ไหม ถ้าคุณมีปัญหาเหล่านี้ คุณก็ต้องมองหาอะไรที่มาตอบปัญหาเพราะฉะนั้นคุณฟังให้ดี สินค้านพเก้าจึงกำเนิดเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาให้กับคนเป็นกลุ่มเป็นก้อน เข้าใจหรือยัง นี่คือสิ่งที่มันออกมาจากตรงนี้ เริ่มจากเราสุขภาพดีภายในกินชาแต่คุณอย่าลืมนะ ทุกคนคะหน้าฝ้าเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากแบบเฮ้ยโอเคข้างในดีฝ้ามันก็ต้องจางบ้างแต่เราไปเจอแดดเราเจอแสง ฝ้าสิวมันเกิดจากปัจจัยภายนอกด้วยถูกต้องไหมผมมันเกิดจากการไดรีดยืดดัดทำสี เข้าใจหรือยัง เพราะฉะนั้นคนมีปัญหาต่างกัน คุณต้องขายสินค้าตามความต้องการของลูกค้าว่าเขาซื้อเพราะปัญหาอะไร ครูทำการตลาดมาแล้ว ความคิดเนี่ยมันต้องละเอียดมันต้องรอบคอบนะคะมันถึงจะมีวันนี้